ทุกงวดมันมีเลขกันนี่ก็มันจะกล้าเฮ็ด
ค่ะพ่อ
แต่ก่อนบ่เฮ็ดเลขกันเด้
อืม
เอาเพี้ยวๆเลย
เอาเพียว
วันนี้เขาเฮ็ดเลขกันไว้หัวนี่
ๆอืม
เพชรเลขกันไหมเขาว่าจังไดสิ
อืม
เลขกันไหมเขาว่า มันบ่ออกตัวเขาเฮ็ด โตสำคัญมันก็บอกเลขกัน
ค่ะ
มันที่นี้ไปเสียเดี๋ยวนี้
ค่ะอืม
มันที่นี้ไปเสียเขาเฮ็ดเลขกันไว้
อืม
กูเจียเขาบอกมีแต่ตัว ธรรมดาเลย
ค่ะ
เพราะว่างวดนี้มันก็อยากหลายจังน้อยเพราะว่ามัน ปีปีใหม่ลูกเทียมันเอายากตัวเลข
อืมมันก็เลยโอ้
แต่งวดนี้ก็เลยว่าเฮ็ดเลขกันไว้ก็น่าว่าซั่นเนาะ เลขกันไว้ก็น่าเลยว่าจังซี่แล้วเฮ็ดเลขกันมันเชื่อหลายตัวที่จริงมันก็เชื่อเฮาจุดให้ล่ะเอาชื่อตามจุด
โอ้ เออปกติมันก็สิมีแต่อันนี้เนาะพ่อเนาะ
เออชื่อตามจุด
อืม
บ่ออกก็ตามอยู่เอาเลขกันให้
ค่ะ
เท่านั้น มันปัญหานี่
ค่ะ
แต่บางมื้อนี้มันได้เฮือบเฮาเบิ่งเปียง
เนาะล่างบนเนาะพ่อเนาะ
นั่งบนพร้อมหมด แต่ว่าหลักนี่รับประกันบ่ผิดหลักมัน
ค่ะ
ที่ว่าหลักเลขบ่ผิดแท้ๆก็ไม่มาด้วยกันนี่
ค่ะ ค่ะพ่อ
สำคัญข้อนี้ล่ะ
เออสำคัญอีก
แต่ว่าเขาจะประกอบคู่ถือว่าเท่านั้น
อืม
แต่เบื้องนอกก็บ่เสีย เลขกันนี่รับประกันว่าแต่ว่าล้านเส้นมันเท่นกว่าโลด
อืม
ออกอีดีเลขเลขหลักเลข หน่อยคนที่หลักเลขเป็นดอก หน่อยคนที่หลักเลขเป็น กับเลขไม่มาด้วยกัน ไม่มาด้วยกันหน่อยคนเทียบได้ ประเทศไทยว่าน้องเฮ็ดไปผู้เดียวเท่านั้น เลขไม่มาด้วยกัน กับหลักเลข วงการมีคนสามารถเฮ็ดหลักเลขเป็นคือเฮา อีดี
จ้าพ่อ
อืม นั่นตัวเขาจะยังไงมันก็มีแค่นี้
ค่ะ เมื่อคืนนี้เป็นยังไงเมื่อคืนนี้
ฮะ
เมื่อคืนนี้เป็นยังไง ฝันฝันดียังบ่พ่อ
อันเรื่องฝันนี่มันก็ฝันไป ลงลงแรงของตัวนะ
<laughs> เออผู้ลางคนก็ว่า
เอาแต่มันดีพาไปเดี๋ยวนี้
เออ
ยังมานอนหลับ
ห่วยผู้เฒ่าเฒ่า
ฝันไปพุ่นไปพี่ฝันมาลงน้ำลงไหนฝันมาขึ้นโคกขึ้นป่าทั่วที่ตัวเนี่ย
อืมผู้เฒ่าผู้ลางคนก็อยากได้ยินเสียงอีพ่อก่อนเลขออกแนวซั่นว่าได้ยินแต่เสียงก็เอาดอกว่าซั่นว่า
หายไป นี่ โอ้ย
เอ้ย
ชักยุ่นแล้ว
คัก <laughs> ค่ะ
ผมว่าหนึ่งคนก็มาหาหมดมือ ผลมาหอด ถ้ายัง กะละศอกกะละชิ้นก็มาว่านี่
อืม
มาทั้งหมดมือวัดเว้นอย่างหลวง
อืม
มาก็ มาหลายหมู่ว่านี่เป็นสิบเป็นเช้าว่ะยังไม่ได้ใส่นะ
อืม อืม
เออเรื่องสระบุรีลพบุรี
อืม
โอ้ มันเป็นคอยที่ก็เจ้าก็ได้
อืม
เขาเจ้ามาออกกับบ้านนี่
ค่ะ
ที่รถมาดื้อๆนี่แม่
แม่
เขาเจ้าบ่โทรมาถามนี่
<laughs> ว่า
อยากมาจากมาเบื้องบ้านเนี่ยเสียแล้วตั้งมาเสียค่าน้ำมันหลายมาถือมาเขาเจ้าแถวที่ท่านที่เทิดแถว
อืม อืม
เจ้าลำเปล่าลำเปิดเสียก็ไม่รู้ ที่คนละครก็มา จากคนละครมาน้อมมันก็มาเมื่อตลอด
เดี๋ยวไปเลยจ้า
เพราะว่าอย่างไรเนาะคนเฮาก็ได้
อืม
เขาเจ้าต้องขี่รถมาดื้อๆนี่เด้
อืม
เฮาตัวมันยังไก่เนาะ
ค่ะ
มันไก่ทำไมยังใช่เด้เฮามันไก่ เจ้ายังอยู่ไก่ตัว
อืม
กาลงมาเป็นพันสองพันก็เจ้าที่มาที่มาถามเรียน
อืม
ใจกล้าครับว่า
มีแต่โทรมาถามถามพ่อน่ะโทรมาหลายหลาย
อืม เจ้
บ้านพ่อตาอยู่ไสกับหนองบัวบาน
เจ้พุ่นก็มาทาง
เออ
ขอนแก่นหัวหน้าใหญ่ยังมูก็มาหัวหน้าบริษัท
อืม
จี อี อี ที่ยังมูคนมาหาว่า
อืม
เท่าลุงน้องมา
ค่ะ
น้องมาเป็นฝูงเรียกมาว่า
ก็เลยว่าก็จะ
ขนาดหัวหน้าบริษัท
อืม
บริษัทนังกี่ที่
อืม
พวกขายยาพวกอันนี้นะพวกขายยา ขายยายังก็ฮิลินจิ้วลินจิ้วคนน่ะเขาจะมา
อืมอืมอืม มีคน
ฮะ
คนหูจักทั่วโลกผู้ใดนี่ผู้ใดคันนังเทื่อเขาเจ้ามาบ่ถือเขาเจ้าก็โทรถาม
อืม
ก็เลยบอกว่าคันมาฮอดหนองบัวบานแล้วนี่บ่มีผู้ใดบ่ฮู้จักก็เลยว่าจั่งซี้ล่ะแม่แต่
ผู้คนหลงผู้คนหลงทางลงหัวน้ำพังก็มี
มาฮอดพี่บุญ ว่า
ไม่อดก็ที่กันเพื่อมาจะทางผู้เวียงผู้เขียว
อืม
ลงมาถาม เอาจะได้ลงปุ่น
อืม
น้องบัวบาน น้องบานน้ำพ้นนี่ยังไปฮอดน้องก็ซ้อก็มี
อืมเอามื้อนี้อยู่บ้านก็สิได้มาลุ้นเลขนำตัวสิเอาล่างเอาบนนำตัวนี้
ใช่
มื้อนี้นะสิได้มาลุ้นเลขนำอยู่ตัวนี้พ่อตาอยู่บ้านบ่มื้อนี้ ช่วงเล
เอาก็บอกแล้วเด้
ช่วงเลขออกเนาะ
เป็นบนล่างพร้อมคนตัว
อืม
ให้กำลังใจพ่อตา
เออสิอยากมามาให้กำลังใจพ่อตาช่วง
โอ้เรียกออกที่
เออช่วงเลขสิออกนะอยู่อยู่แม่นบ่
ที่มาสาดตบมือบ่
เฮ้ยแม่น <laughs> สิว่าตาตบมือให้พ่อตา
เออมารู้
โอ้จ้าจ้าจ้า
ตอนบ่ายคนบ่ายสี่บ่ายสามคน
อืม
มาที่บ่ายสามพวกก็มา
อืม
อยู่แถวนี่แหละพวกมันอยู่ทุก
อืม อืม
มาสอบฟัง
มาถาตบมือให้แล้วเนาะ
เขียนชื่ออะไรก็ห้องครบเลยแล้ว
อ่าล่างบนเนาะพ่อเนาะ
ม้วนคุบไปแล้ว
อ๋อ
แต่เบิ้งเพียงมือมันที่คึบมา ที่ว่าหลักนี่บ่พลาดหรอก
ค่ะ
นี่แน่นอนหลัก
อืม
ที่ว่าเลขหลัก
ค่ะ
แต่ว่าเราว่าบ่เสีย
อืม
ฮึบเลยละหมุนก็ก็แหละออกมาหาเลยดิ
อ่าหมุน
แปลกแปลกเยอะเนาะ
อืม
ถ้ากูหมุน
อืม
มันยังตกปลอดตกไม่หรอก
อ่ามันสิตกมาของพ่อตาเลยเด้
ตกมาเลย
อืม
ทุกงวดเลย
จุดไลท์มาเยอะ
อืม
อืมแต่ที่แน่ๆนี่คู่ คู่เจ็ดสี่นี่โอ้คู่สี่เจ็ดนี่คือมักน้องพ่อตาอย่างไงบ่รู้ว่าเขา สิตันไว้บ่บ่นี่ท่านได้ไปซ่องมึงอยู่
จักแล้วเขาจะหูจัก
เนาะ แต่ว่าโอ้ตัวนี้คักคัก
มันมีหลายสำนักเลขก็ได้เนาะเจ้าเพิ่นที่เอาตัวใดออกมานี่แล้วมันคือเฮาคือเขาใจคือกันก็มีทางเพิ่น
อืม แม่น อ่าอ่า แม่น
เขาบริษัทตลอดบ่ได้
ค่ะ
เพิ่นก็มีวิชาหากินของเพิ่นพระสงฆ์องค์พระเจ้าหรือว่า
ค่ะ
ไอ้เข้มทั้งใดก็ทางเพิ่น
อืม
เพิ่นบอกเลข ประเทศไทยมันเป็นเท่าผู้เดียวเด้อมีคู่หม่องเด้อมีคู่บ้านพร้อม ไม่ใช่มวนคู่เจ้าคือกันเนี่ย
อืม เออแต่ว่าขอสำคัญเนี่ยเวลา เลขออกมาเนี่ยมันสิหมุนก๊อกๆลงมาของพ่อตาเลยดิ
ผู้เทียบเป็นสั่นเหรอ
เนี่ย <laughs> นะมันสิหมุนก๊อกๆมาหาผม
เอาเทียบดึงไว้กับขวานไปแล้วมันเลย ล้นปลแหลกมันมาเอาเบิ่งแล้วแม่นดี
อืม อืมอืมบ่มันสิกอกล็อกมา
อืม ถ้าปุ่นว่าหมุนเนาะแปลกอยู่เด้
สี่เจ็ดแน่ อืม
เพิ่นว่าหมุนอยู่ปุ่นเพิ่นอยู่ไดมันก็แหลกหาเฮาแม่
น่ะน่ะ
ยามนี้ก็ยามนั่น
อืม
เอ๊ะว่าจังได๋มันแปลกอยู่เด้
อืม อืม
แปลกจังซี่ล่ะก็จะเงือดแห้ง
อืม ค่ะ
เอ๊ะคือหมุนที่ของผู้ขาเนาะว่าซั่นเนาะ
เออมันมันใส่ของผู้ขาคักแน่แท้ดิ
หมุนไป
อืม
นั่นเจ้าเขาเฮ็ดเนาะตอนมันเรียกเขาสิว่า
อืม
ชอบติดขัดได้เพิ่นต้องติดขัด
อืม
บัดนี้เขาเอาเนี่ยมาตรวจ
อืมอืม
เนี่ยตรวจเบิ่ง
อืม
เนี่ยมีวิจารณาใหญ่เด้นายพลนายพันมาเนี่ย
อ่า
อันนั้นมาตรวจเบิ่ง
อืม
ตรวจเบิ่งแล้วมันบ่มีแม่เหล็กนะอยู่ในหันว่าซั่นเขาว่า
อ่า
เอาเฮ็ดไหม
อ่า
เขาก็หมุนโคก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 มาแล้วมัน
อ่า
ตัวนั่งซ่อมมึงว่า
อ่า
หมุนไปมาก็แลกไม่ดี
เออ <laughs> ว่ามันเขาถ่าเอาของปะตาออกว่า
จักว่า จักบ่ฮู้ตอนนี้
เนาะ
บัดนี้ครูก็จะปอกแลกลงมาอีก
เออ
เนี่ยแล้วตัวนี้ยามใดโหตุ่มไปแล้ว
เออ เฮ่อตุ่มนะมื้อแรงก็สิมาห่อตุ่มน้ำพ่อตาเลยแหละสิมาถ่าตบมือสวดสวดพุ่นแหล้วถามมวนน้ำพ่อตา
มาโล มาถามมวนโลด มาถามโลด
อืม ก็เลยเข้ามา
บ่มาก็ได้นอนอยู่ฟังเฮียนก็ได้จ้ะ
คือทอด บ่ได้มันบ่ได้เห็นพ่อตา
จริง
มันบ่ม่วน
อ๋ออยู่เฮียนนลงมาสิหรอ
ก็ยาเลขออกกันไงก็ได้ยินเฮ้อดิแม่นโลดล่ะ
พอเขามีวิทยุฟัง
เออ
เฮียน
เออ
มีวิทยุฟังแล้วมีเอ่อนั่นมีโทรทัศน์เบิ่งอยู่พุ่นอยู่มีอยู่
อืมอืม เออเออ ค่ะ
แต่ว่าฟังที่วิทยุน่ะวิทยุน้อยเฮา
ค่ะ อืม บ่ได้ต่อพ่อตาต้องมาหาแฟนคลับนี่บ่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่
จริง
มันบ่ม่วน
อ๋ออยู่เฮียนลงมาสิหรอ
ก็ยาเลขออกกันไงก็ได้ยินเฮ้อดิแม่นโลดล่ะ
พอเขามีวิทยุฟัง
เออ
เฮียน
เออ
มีวิทยุฟังแล้วมีเอ่อนั่นมีโทรทัศน์เบิ่งอยู่พุ่นอยู่มีอยู่
อืมอืม เออเออ ค่ะ
แต่ว่าฟังที่วิทยุน่ะวิทยุน้อยเฮา
ค่ะ อืม บ่ได้ต่อพ่อตาต้องมาหาแฟนคลับนี่บ่ได้เห็นหน้าเห็นหลังคาก็พออยู่
ป้า
อืม
ชื่อว่าหวานเนาะถ้าเป็นสาวก็ดีคักเนาะเพิ่นว่าไง แล้วพ่อพ่อใหญ่นี่ตายนะมันตัว
เออ
แม่นบ่ซั่น
เออ บ่ได้
โอ้ โอ้เป็นเนาะเพิ่น
เออ
ผู้บ่าวเพิ่นก็ดีโอ้ยจึงมาผู้สาวมาคือมือจะได้บ่ คักตัวเพิ่นเพิ่น
เออคือจังแฟนคลับตอนนี้แฟนคลับพ่อตาได้ไหนบอกอยู่นี่
นี่
เออ
โอ้
เออ
คัก
บ่เห็นหน้าพ่อตาเห็นหลังคาก็พ่ออยู่ดอกแอดไปไทยพอได้ยินเสียงแนวซั่นเด้พูด
เอ้ยจะนั่นเนาะ
เอ้ยแฟนคลับ บ่ธรรมดาเด้ทั่วโลกพุ่นเด้พ่อ
นี่
ทั่วโลกทั่วโลก
ผู้ใดก็อยากมาเมือง
อืม เบิ่ง อืม
มันดังทั่วประเทศเลยเดี๋ยวนี้
ค่ะอืม
จังหวัดใดก็ดังหมด
อืม
ตาสุขนะ
อืม
ทางขอนแก่นทางปุ่นกันนี้มาเลยเขาบ่ขายพะนะ
<laughs> นี่แหละมันสำคัญมันสิบ่ได้
เอ้ทางหนองบัวคือกันทางหนองบัวลำพูทาง
อืม อืม
สระบุรีคือกัน
อืม
มันใกล้ๆสระบุรีสิงห์บุรีลพบุรีเนาะ
ค่ะ
พระเจ้ายังรู้จักชื่อเฮาว่า
อืม
บ่กล้าขายเราเลยไอ้นายนี่ว่าซั่น
อืม
ว่าไม่ต้องว่า เป็นผู้อื่นขายอยู่พะนะ
อืม
บัดนี้ ผู้คนคนหาลอยได้แล้วบ่ว่าเรียกเขาเนี่ยหาลอยซื้อ
อ่า เอาเลยซื้อ
ซื้อแล้วบัดนี้น้ำขืนตุกเอาตุลุดว่าซั่น น้ำขืนเลขนะ
เออ
คือในหยังมาซั่นเนาะ
อืม
แต่ของมีเงินรวยแล้วก็ปั่นคนทุกข์คนยากนี่แล้วแม่ว่าซั่นเนาะ
อืม อืมอืมอืม
เอาแต่ผู้เดียวเลยแม่เจ้ามือก็ได้เลยว่าซั่น
อืม
เนาะ
อ๋อนอกนอกจากตัวกันตัวกันแล้วบักห้าเจ็ดนี่กับบักสี่เจ็ดนี่สองตัวนี่มักบักหลายๆก็หมู่พอตามตามมักส่วนตัวซื่อๆมีเจ็ดอยู่แล้ว
มันเลขมันมีเจ็ดอยู่แล้ว มีเจ็ดมีหกอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งจุดแม่นมัด
อืม
ซึ่งจุดมันสอบซึ่งจุด
มันสิออกซุ่มจุดเนาะพ่อเนาะ
เพราะว่าซึ่งจุดนี่
อืม
มันเป็นเลขเด่นอยู่แล้ว
มันเด่นนี่แหละเนาะพ่อ
เขากวางมาแล้วเนี่ยเลขเด่นอยู่แล้วเลขมี
ค่ะ
อภินิหารเลขนี้ว่าว่ามีอภินิหารเด้อ
ค่ะพ่อ
เลขเจ็ดสิบตัวเนี่ยหนึ่งสองสามที่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
อืม อืม
เขามีอภินิหารทุกตัว
ค่ะ
เกี่ยวกับวันเดือนปีคนด้วย
ค่ะอืม
บ่ธรรมดาเนี่ย
จ้าพ่อ
แต่นั่นเป็นจุลิกเป็นย่างของเขาเนี่ย
ค่ะ
สังเกตว่ามันไปเลขนี้
ค่ะ
จะประมาทเท่านั้น
ค่ะ
คันขาดตัวได้ตัวหนึ่งมันก็บ่หอดปล่อยไม่ว่าซั่น
อืม
เอาเลขออกตัวนึงมันก็บวกบวกแล้วคูณหารบ่ได้
ค่ะ
แล้วมันเฉลยออกสองตัวมันมันลบคูณหารไปบ่เป็น
อืม ค่ะ
เพราะว่าเลขสิบตัวนี่ มีหลักมีเลขคู่อยู่ ห้าตัวเลขคี่อยู่ห้าตัว
ค่ะ
เลขคี่คืออย่างตี
อืม
หนึ่งสามห้าเจ็ดเก้า
อืม
เลขคู่แปดสองสี่หกศูนย์
อืม
สำคัญมากเลขคู่ก็เลขคี่ถ้าว่ามีเลขคู่เลขคี่มันก็บวกใช้กันบ่เป็น
จำอืม
มันบ่ฮอดแสนฮอดล้านได้
ค่ะ
แม่นบ่ซั่น
ค่ะอืม
เลขสิบตัวเนี่ยก็สามารถบวกเป็นจำบักหลายร้อยล้าน
อืม
นะเลขสิบตัวเนี่ย
ค่ะ
บวกลบคูณหารให้เป็นร้อยล้านก็ได้
ค่ะ
หรือเป็นพันล้านก็ได้
อืม
เอาไปทั่วประเทศคือกันหมด
ค่ะ
เลขสิบตัวคือกันหมด ทั่วประเทศเนี่ย
ค่ะ
หมดประเทศเนี่ยหมดโลก หมดโลก นี่เลขสิบตัวกันก็บวกลบคูณหารเนี่ย
ค่ะ อืม
ได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านคือกัน
อืม
แม่นบ่ซั่นขาดไปได้หนึ่งมันเป็นบ่ได้แต่ว่าเลขนี่มีคุณภาพทุกตัวเลย
อืม
คือว่าเขาว่า ศูนย์บ่มีค่าเว้ยบ่มีค่าอย่างไหนลองขาดศูนย์มันนั้น มันเป็นหลักร้อยหรือว่าไง
<laughs> แม่น
เอาเลขหนึ่งเราไม่มีศูนย์ศูนย์จะเดียวกันเป็นร้อยเลยแม่นบ่ซั่นนั่น
อ่า มันก็มีแต่หนึ่งโคโลแม่นบ่
หนึ่งกิโลเลขที่หนึ่งยังเหรอ
<laughs> เออ
แล้วเอาศูนย์เสียเป็นสิบเนี่ยเห็นบ่ซั่นเอาศูนย์ตัดก็เหลือที่หนึ่งเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มีคุณภาพแล้วไม่ใช่ศูนย์มันมีหนึ่งมันก็เรียกแค่ศูนย์คือสอง
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์ยังศูนย์ศูนย์มัดมือ
ค่ะ
ยังสั่นแม่นบ่ซั่น
อืมอืม
นี่คุณภาพทุกตัวเลยมันเป็นอย่างนั้นเนี่ย
ค่ะ อืม
เขาเข้าใจเรื่องเลขมากเลย
ค่ะ
เข้าใจเรื่องเขาคิดเร็วจังหาก
ค่ะ
คิดเร็วบอกว่าผู้นานคิดในสมองจุบจุบหูจักหมด
อืม
เป็นเรื่องเลข คนที่นี่เขาจะได้มาจังไดจังซี่
อืม
เมื่อเราแสดงจังซี่
อืม
รายรับรายจ่ายจะได้เดือนนึงตกไปถึงเขาคิดได้หมดเลย
ค่ะอืม
บ่ต้องไปหาเขียนหนังสือ
จ้ะอืม ว้ายจักสิคักบ่คักมีคนที่ฮอดมาฝากเป็นอยาก เป็นลูกศิษย์ลูกหาเพิ่นได้เดี๋ยวนี้แม่
อืมน้อยพูด
เออ
ถ้าถามลักเลกนั่นก็มี
บอก เออ
เรื่องว่าเที่ยวที่เรียนนี่เลยมันยาก
ค่ะ
เรียนไม่ได้ดอกพวก
หนึ่งเดียวในโลกเลยนี่เฮ็ดได้แบบนี้
เลขข่อยนี่มีอยู่สิบสูตรเก้าสูตร
ค่ะ
บวกลบคูณหารด้วยกัน พวกเกี่ยวจะมา ผมว่าทราบว่าท่านกินออก
ค่ะ อืม
ข่อยนี่สามารถเฮ็ดได้ เรียกไม่มาด้วยกันเฮ็ดได้เรียกลักลักก็เฮ็ดได้
อืม
มันไปที่ใดคือเฮาประเทศไทยไม่เฮาเฮ็ดได้ผู้เดียว
ค่ะ
เรียกไม่มาด้วยกันกล้าเขียนอยู่บ่
ค่ะกล้าเขียนว่าติ
เรียกสิบตัวนี้ไม่มาด้วยกัน
อืม
คัดออกมาได้บ่มากกว่าน้องล่างๆนี่นี่นะ
อืม ที่สำคัญนี่ถูกทุกงวดพร้อมเนาะพ่อเนาะ
บ่เคยผิดจักเที่ย
อืม ถูกทุกงวดเลย
ทุกงวด
อืม
ตามเฮ็ดมา
ค่ะ
บ่ผิดจักเที่ยเลย
ค่ะ
แต่ว่างวดนี้บ่เด้องวดนี้ก็บ่ผิด
อืม
มึงบอกตัวนึงมึงต้องออกตัวนึง มึงบอกเลขหลักมึงก็มาออกเลขมาด้วยกัน นะบ่ผิด
อืม
มันต้องบ่ผิดเฮาสิฝึกผมครบถือบ่ทันล่ะ
อืม
ทั้งเลขนี่บ่ผิดแท้ๆเลขมีครบสิบตัวอยู่มันสิผิดจังได
อืม ค่ะ
เพราะเฮาบ่ตัดออก
ค่ะ
หลักเลขก็ไปมาด้วยกันบ่ตัดออก
อืม
เอาผสมไปเสกันได้
ค่ะ
มันสิเฮาสิสลับคู่ถือบ่ทันล่ะ
อืม
สิบ่ถือก็บ่งวดนี่
อืม
แน่คือมั่นใจเนาะพ่อเนาะ
คือในใจว่าสิถือ
อืม
บนล่างอีกสำนวนนะ
อืม
แต่เบิ่งเรื่องว่าบ่เสีย
อืม
ไม่สิหนีไปไส
อืม
แต่เบิ่งเด้อ
ผู้จอบถ้าจอบไปรถเจ้า
นะ
ผู้จอบถ้าซัวหำนี่จอบไปรถ
โอ้ยบ่ได้ซัวเสียหรอก
<laughs> เจ้าอะเนาะ
อืมนี่ดีล่ะ
อ่า อันนี้จะพ่อตาแล้วมาอยู่จ้ะ
จะว่าตาม เฮ็ดเล่นไปซั่นล่ะ
บ่
สร้างก็บ่ได้ซัวหรอก
อืม
บ่ได้ซัวหำผู้ขาหรอก
ค่ะ
ที่ดีแหละแต่เบิ่งเด้อว่าบ่เสีย
มีสมุดสมุดตัวเลขเอานี่บ่
ฮะ
สมุดตัวเลข
อยากได้เงินหลาย
ทุกงวด
<laughs> จ้า
แต่ว่าแห้งก็ดีบ่ เดียว
ค่ะขอบคุณพ่อตาหลายๆเด้อค่ะเพราะพ่อตาเพิ่นก็โปรดภายเนาะค่ะเนาะ
อืม อืม
แบ่งปันให้พี่น้องปองปายทุกๆท่านเนาะค่ะที่เขามาเบิ่งมาชม
บ่แห้งไปนี่บ่เสียบ่
เนาะ
นายเว้ย
ค่ะ
บ่แห้งไปนี่บ่เสียบ่
ถูกทุกงวดเนาะ
ทุกงวด